งัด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 เฮ้ยขาหลังคือไว้เตี้ยเฮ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 ้ยเอาขึ้นมาขึ้นมา เร็วๆขึ้นมา สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะโอ้โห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 ขาหลังขาหลังสวัสดีแม่ FC นะคะ เฮ้ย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 มาเบิ่งเด็กหน่อยหาวเด็กหน่อยหาวเด็กหน่อยหาว ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนมีเสียงมาเตะขอเสียงหน่อยเร็วนะโม ขอเสียงหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ยจักจักจัก เฮ้ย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 ไอ้ นี่แน่ นี่แน่
โมโมถอยมาถอย
เอาเร็ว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  ปล่อยแม่โมนะคะปล่อยให้แม่โมได้เดินออกกำลังกาย เอาเตะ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 เออขี่มาเลยขี่ขี่ เอาเร็ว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  ขาบไปแล้วขาบไปแล้วจะคาบไปไหน ไอ้โจ มุมโปรดนะคะมุมโปรด โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย มีขาเคลียร์ผม โอ้ตับ มาเร็ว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  มาปีมาปี ถือมาเออ ถือมาถือมาเร็ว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  เตะเตะ เตะเออ เตะเตะเตะ เตะนะโมเตะ เน่อย่ากินหญ้าติล่ะ เขาให้เล่นมาเขาไม่ได้ให้กินหญ้า ครับหญ้าเธอเป็นก่าวแต่เนาะหน่อยๆนี่เนาะ ควร แสบบ่ครับ แสบบ่ครับ เตะเอ้ยแห้งๆนะพี่ยัง เร็ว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 ออกกำลังกายออกกำลังกาย โอ้โหโอ้โห ทั้งอยากเล่นทั้งอยากกินครับ อือหืออือหือ นึงนึงนึงเฮ้ยคอตันจือลือเร็วตันจือลือเร็ว โอ้โอ้สิพาไปใส่ ให้พาไปใส่ ฮะแล่นออกกำลังกายบอก ไปเลยไปเลยเออเออเออ เฮ้ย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 อะไรคุ้มด่าแล้วเอ้ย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  โอ้บ่ได้กลัวเด้อครับ มาโต พูดอะพูดอะพูดอะ เออ หูกลางเลยหางฉี่เลยเอ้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 ย ไล่เขาแล้วตื่นเจ้าของเฮ้ย เออ เป็นไดล่ะ เล่นไล่เขา เอ้ยยะเอ้ยยะ อือหือ เป็นไดโจโจโจโอ้ยลูก <laughs> นี่เทต่อเลยโอ้ วัว มาเฮ็ดคนล้ม เออเป็นไดเป็นได เก็บบ่ <laughs> ขี้ดินเต็มเบ้าตาเลย <laughs> แต่เบิ่งเบิ่ง โอ้ ดินเต็มเลยนี่เห็นบ่ ผู้ใดบอก ไปขึ้นเหยียบเนาะ <laughs> เตะมันเลย เตะมันเลยเร็วเร็วเร็ว เตะ เตะมาแม่เออ จับลูกขึ้นเอาขึ้นขี่ไหม เอาขึ้นขี่ไหมเบิ้ง เร็วเร็ว บ่กล้าอีกเลย <laughs> มาผ้าสร้างลุ่มโอ้ยไปอ่านหลาดเลยไปฟ้องแม่เร็วเออ หูจะเคลียร์อีกเอา เออลูกอิหยังกลมๆลูกอะไรกลมๆ <laughs> เดี๋ยวก็มืนล่มอีก เออเดี๋ยวก็ลื่นเดี๋ยวก็ลื่น หัวซักกระเทียมอีกเด้ <laughs> เฮ้ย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  ไปแล้วไปแล้วไปวนอยู่ตะหนาประตูนั่นละ วนเอาแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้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  มามามาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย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 โอ้วิ่งหน้าตั้งใส่อย่างเดียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เข้าประตูไปแล้ว <laughs> โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอากกไข่เอากกไข่สะดุ้งเร็วเร็วเร็วไหนกกไข่สะดุ้งแบบไหนครับ ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้า เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วไอ้ยาโอ้ เข่าขาแม่แล้วครับ พูดโอ้ขั้นคือกัน เห็นแม่ถูก็อยากถูคือกันบัดนี้เอา หุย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  หุยโอ้ลอดท้องไปวัดบัดหนึ่งพูดอะ ออกไปแล้ว เอาวิ่ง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  เห็นเลยว่า หนึ่งสอง หนึ่งสอง แน่ กายลูกบอลเสย ยังล่ะแม่โม คึกยังล่ะ เออ ปะปะปะ เออเต้น้ำออก <laughs> น้ำมันขัง <laughs> เออเหยียบไม้ไผ่อ๋อโชโชขึ้นไม่เหยียบไม้ไผ่โชโอ้โหโอ้โห ว้า พูดอ่ะ ว้า มีใครทำได้เหมือนนโมไหมครับ <laughs> เฮ้ยผมกำลังเล่นมันๆไล่ เฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นักกีฬาทีมชาตินะคะไอ้ยา ไอ้ยา อะไรอ่ะอะไรอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวก็ผ้ามืออีกเดี๋ยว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 หัวทิ่มเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้ เบรกลากล้อ เฮ้ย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  วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วตั้มเออเออ เตะไงเอ้ย
หัวเต็มหมดตัว
เอ้ย มันก็พลิกตัว
งานมัว
หัวโตหัวโตหัวโต <laughs> เออดอกบอลโชว์อีก เก่งแท้ เนาะ
ที่ลมปลากาบอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็ปีนทองอีก เออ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 โอ้ขาสีฟ้า พูดอะขาหลังว้า ขาหลังยังเก่งแท้ โอ้ เอาลูกบอลออกค่ะเอาออกบ่ได้เอาออกบ่ได้ เออ เออไปแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยา เออเออเออไปเลยโอ้โอ้โอ้ขาอ่อนเฮ้ย เฮ้ยกำลังเล่นม่วนๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแบบไหนเอาแบบไหน เอาโย เอ้ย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 
เจ็บมาอย่างนี้
ชอบเล่นกับคนนะคะเพราะว่าเคยเล่นกับพ่อคูณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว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 โอ้โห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 แนว เออประกล้าไปเลยเจอปีดา โมโม
เลยไปคุ้มมาเลยคุ้มเลยเอาเลย โอ้เก่งสุด
ไอ้ยาไอ้จ่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดันตะบอลออกนอกอยู่บ่เศร้า เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยา
ไป
ติดแล้วบอลติด
ไป ไปไปข้างหลัง โอ้โอ้
ไปเลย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 ออกกำลังกายตอนเช้าครับไอ้ยาไอ้จ่าไอ้จ่า
ไป มันมาแล้ว
ว้าตื่น
มา
เอาคือว่าไปไปแม่
เตะเร็วเตะเลย
เตะตั้งหน้า เออวิ่งหน้าตั้งใส่ลูกบอลเลยครับโอ้โห ออกไปแล้ว โอ้โหแม่โม่ สิขึ้นต้นไม้ไปตาย <laughs>
ไป
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าไอ้ยา ไปแล้วเข้ามุมอีกแล้ว ดากโดดอีกแล้ว เอาออกมาได้บ่ เอาความพยายามเอาออกมาเอาออกมา เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวไอ้ยา อย่าแย่งกันแล้ว เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอามา
เอ้ย หูอีก
ไป เอ๊ะมาหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้มาหาตั้งหลายวันแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นหนุ่มขึ้นแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 เยอะเยอะเยอะ โอ้ ไปหาแม่จ่อย งามโอ้
มันใช่ลูกชายไปเป่ามันจะได้บอกมันมันก็บอกไปแล้ว
เออ
หัวก็ไปมันคนมันเข้ากันอยู่แล้วเนาะ มันบอกไปแล้ว อะไรก็ตัวลูกบ่ไป เออกล่องใหญ่เลยพุ่น
เต็มปากเลย
แต่โม่ผมมาพี่
แซ่บบ่โอ้คายออกแล้วกินบ่ได้
กล่องใหญ่มันกินได้ยังไง
ก้อนบักใหญ่ เอ้ยของโปรดว่าสันว่า
ข้าข้อได้นั่นน่ะ
อาหารชั้นยอดคืออึแม่นี่แหละครับ
มานี่มานี่มานี่
เด็กน้อยนะคะต้องเขาฝึกนะคะเขาฝึกไปในตัวของเขาเองนะคะเขาเรียนรู้นะคะเขาก็รู้ว่าอะไรกินได้ไม่กินได้ นี่แหละค่ะแต่หน่อยก็ต้อง ทดลองกินอึแม่นี่แหละค่ะจังสิกินหญ้าได้กินหญ้าเป็น แซ่บหลายแซ่บหลาย พุดะเออคำบอกยางใหญ่ เออ เอากินเร็วๆกินเร็วๆ พอเจาะสิเมียนออกหมดก่อนได้เร็วๆ ฟ้าวกินฟ้าวกิน บูเสียงหย่ำแม่เจาะ
ตอนนั้นหมดเลย
เจาะเป็นตาเสียบ <laughs> เอื้อ เก็บหมดแล้วเอื้อ
มีเกี่ยวว่าต้องรีเมียนยากกินหมดเลย
<laughs> กินหมดนี่โอ้รับรองอ้วนเลยอิ่มเลยล่ะนี่
ผมเสียพ่อขี่ก่อนใหญ่เนาะ
<laughs> เขาหูจะกินอันนี้แม่เนี่ยเด้ ก็เริ่มเปลี่ยนพัฒนาการเริ่มเปลี่ยนเรื่อย
เอฟซียังบอกเกี่ยวว่าเอาแม่โม่ไปให้สร้างน้อยเดินกินนมแม่เขา
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวใจดำ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังเหลืออีกน่ะ
เอาเลย
เอา
จะกินข้าวไงกินข้าวน้อย
เออ กินเทละน้อย อย่ากินใหญ่หลายมันสิติดคอ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายจ้า